ยาตอนนี้มนอหลายล้วจได้งของเกจริงอยู่นี่อ๋อคุณยายออนนี่เองคุณยายออนอออรอ่อยมากน้ำใกล้เขียงู้กี้สุสีครับน่าจะเป็นรุ่นนักเตะสวัสดิการของรัฐแล้วครับ ฉายาตะเตะพันสนามไปตีก็ไปตีทั่วโลกครับแกบอกไม่ต่อเลยนะสนามไหนวนายกน้อยครับด้านหลังดิหมาหมดแล้วนายยกอ้อยครับเหมือนฐานเต่าเลยนายยกอ้อยโอ้โหผิดแตกกันมาสิบห้าเล่นจะลืมแก่คบ้าโอ้โหเอจังหวะดีเนี่ครับดีได้สายครับบอลข้ามครับเจ้าเบียร์ครับผิดแปตกครับอาแล้วเจ้าเบียร์ ใบเล็กสามนี่นายกนึกหานายกนึกโอ้เป็นดังเสื่อตะวันออกครับปลูกมาบางเดียวใบที่ผู้เล่นหมายเล็กสเกตจะผ่าโอ้เอาตัวรอดมาได้เร้าไม่บอกกันกับนายกนึกหรอกพี่ๆครับโอ้โหผ่านไปได้ยังเหลืออันดับสี่ใบดีกับต้องเลี้ยแบบนี้เอาเลี้ยมาคลองครับนี่จีร้ายจีร้ายจัดการที่พวกใครวะนลูกเลี้ย ไม่พลานหมายเลขสี่ครับหน้ามีหน้ามีเอ้าโอ้โหกาวบอลพี่จังหวะครับเอ้ลีบอลพี่จังหวะครับบอลต้วกระทำไปนายยุ้งนึกนายยุยังไม่จ่ายครับนายยุ้นึกอยู่ครับโอเคมาเร็วครับอ่าเร็วครับเป็นทางสกายเอาครับตอนนี้เออนี่เอ้ที่บอลเล็กลูกแก้วน่ามากระทำ ตื่อะนดอกมาที่เจ้าเบียสถาทพลวางซ้ายมาเอาหมอนลงสวยกับจังหวะนี้ครับแห่บนเ,เด็กใบเลกสองครับหยาตีเจอทะูกัดของเย็นยอ้อนคืนกลับมาเพราะกันที่สิบสองสิบสองในคุณตุ้ย